สวัสดีครับพี่น้อง พรานต้นสายป่าครับ พาพี่น้องมาต่อนกเขาคือเก่าแหละครับพี่น้อง มื้อนี้เอานกฝึกออกมาครับนี่เจ้าสายันครับผมพี่น้อง เจ้าสายัน นกฝึกครับผมจะเลยเตรียมเดียว เตรียมหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ฟอร์มตกลงไปครับผมก็เลยบอกเพิ่นออกจากเทือเลย2 อาทิตย์แล้วครับผม พาเพิ่นออกมามื้อนี้เป็นจังได ก็นัดกับอาจารย์ตู้นะครับเด้ออาจารย์ตู้ว่าเดี๋ยวมาเจอกันครับผม ก็เป็นไม้เก่าที่เอาเจ้าซี่มาจัดเฉลยเล็กหน่อยนะครับพี่น้อง นัดกับอาจารย์ตู้เพิ่นสิใส่ถาเพิ่นแหละครับเดี๋ยวเพิ่นมาจังไดค่อยสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงเนาะครับเนาะ ไปครับลุ้นน้ำกันว่าสิเป็นจังไดมื้อนี้เจ้า สายันนี่สิขันให้บ่คือจังไดออกเดินทางไกลเลยครับผมมื้อนี้ออกมาจากสังคมเลยครับมื้อนี้ ปกติเพิ่นบ่ได้ออกไกลจักเทื่อ ถ้าเพิ่นมาเดินทางไกลเลยเป็นจังไดครับผม ก็เบิ่งว่าไม้นี่นกป่าหลายแหละครับผมก็เลยลองเบิ่งก็สิพอได้รอเพิ่นขันเนาะครับเนาะ ไปครับลุ้นน้ำกันสิเป็นจังไดมื้อนี้ฮอดแล้วครับอาจารย์ตู้ <laughs> อาจารย์ตู้ฮอดแล้วสวัสดีครับ หุ่นใส่ถาอยู่หุ่นเด้อกกทมหน่อยอยู่หุ่น แต่ว่างัวก็จะอะไรงัวมัน เอาจัดการเลยครับ ผมใส่ต้นทมนั้นดิ ต้นทมอยู่แก่กันแก่นั่นโคอยู่ค่ากันนั่นต้นทมหน่อยอยู่ มันสิขันบ่ล่ะ <laughs> เอาอาจารย์ตู้มาแล้วครับผมกำลังหาหมุงไส้พี่น้อง อาจารย์ตู้ผู้เก่าผู้เดิมครับ ไปแล้วครับนกป่า ไวไวไวไปแล้ว มังมาหอดมีเห็นเขาเจ้ายางมาสอกกันหนูบ่คือจังไดบุญล่ะอยู่นำหมู่นี่ตั้งแต่ ใส่กกทมนี่ก็ได้ตัวคือจังได ขึ้นว่าอยู่ไกลทางโพดมันก็ไกลกันอยู่เด้ หันตัวนึงบินขึ้นกก จานอีกแล้ว โอ้นกหลายครับพี่น้อง แต่ว่าเจ้าสายันผมใส่ไปพูนครับ ยังบ่ขันจะควมอยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นไล่งัวแผ่นครับกำลังไล่งัวอยู่เดี๋ยวนี้ เพิ่นไล่งัวแผ่นอยู่ โอ้รุ่นเหมือนกันครับมื้อนี้สิเป็นจังได เอานกฝึกมาทั้งสองตัวเลยครับผมจานตู้เพิ่นก็เอานกฝึกเพิ่นมาครั้งแรกคือกันครับผม ส่วนผมก็เอาเจ้า สายันครับผมนกฝึก นิ้วๆคือกันนะครับผม รุ่นน้ำกันว่าสิมีตัวขันบ่คือจังได ครับผม เจ้าสายันนั่นเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิวงกลมให้เบิ่งครับผม หันละครับ ยังบ่ขันจักควมอยู่พี่น้อง นั่นครับเจ้าสายัน ส่วนนกฝึกของอาจารย์ตู้เพิ่น พี่ครับผม บ่ไกลกันพี่น้อง หันครับเป็น ดำๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิวงกลมให้เบิ่งครับผม นั่นแหละครับ นกต่อไอ้นกฝึกเพิ่นออกครั้งแรกคือกันครับผมนกฝึกเพิ่นก็ได้ ก็ยังบ่มีตัวใดขันจักตัวอยู่พี่น้องยังบ่มีตัวใดไอตัวใดจามอยู่ตอนนี้ พุ่นละทานกป่าเข้ามาพุ่นละติคือจังใด ยังบ่มีตัวใดขันจักตัวอยู่ครับพี่น้อง นกป่าก็เงียบครับตอนนี้ นกฝึกสองตัวก็เงียบครับ พุ่นละทานกป่ามา บินมาจากหากินพุ่นนะครับพี่น้องคือส่งสิได้ขันกันอยู่ดอกที่คือจังใด แต่ว่าตอนนี้เงียบครับ ด้านหลังผมนี่เพิ่นก็สิมาใหญ่เขายิ่งหนูครับดังปู๊เป๊ะปู๊เป๊ะอยู่นี่ครับผมทางอยู่นี่ โอ้ยพี่น้อง บ่แน่ใจเด้อครับว่าเป็นอิหยังครับเหยียบพะเนียดยังบ่ขันจักควบอยู่ อันดำๆอยู่ใต้พะเนียดนะครับผมเห็นบ่พี่น้อง นกเอียงบุ่นล่ะครับบินเข้าไปเหยียบละ โอ้ย ว่างค้อนดีโพดบ่ ดำๆอยู่ใต้พะเนียดนะ ตายตายตาย เอาเดี๋ยวผมสิเข้าไปปลดเอาลงก่อนครับพี่น้อง ว่ามันนกกันแล้วครับบินเข้าไป แม่นอีหลีครับพี่น้อง นกถืออีหลีครับผม เจ้าสายันจัดแต้มที่สองได้แล้วพี่น้อง <laughs> แบบบ่ต้องเว้าต้องปากเลยครับผม นี่ครับนกเขาสามาพี่น้อง <laughs> โอ้ย ผมว่าแล้วดังเปี้ยบัดนึง ติดอ่อนตอนเลยจักมันถึกตัวยาได้ผุนจนเศร้าห้ำห้าพี่น้อง นกเขาสามาครับแต้มสองของเจ้าสายันครับนกบ่ปากจักควบเลยบินเข้าไปเหยียบเลย คักบ่พี่น้อง ความหมานของเจ้าสายัน <laughs> เอาเป็นว่าสิปล่อยเด้อครับเพราะว่า ถามมัน อาจารย์ตู้เพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่เลี้ยงว่าซั่น ก็สิได้ปล่อยครับผม จักไปถือจังไดบุญหลายพี่น้อง เอา ไปผู้บ่า เอาตกปกลงบาดนี้ ไปเด้อ นี่ล่ะไปแล้วครับไปแล้วปึ๊บปึ๊บไปแล้ว เอารุ่นต่อครับพี่น้อง สายันสิขันบ่มื้อนี้นกของอาจารย์ตู้ก็ยังบ่ได้ขันจักควบอยู่พี่น้อง <laughs> ตั้งตัวตั้งใบเสียกันครับตอนนี้แต่ว่าเจ้าสายันหมานแล้วแต้มนึงแล้ว <laughs> โอ้เอา โอ้พี่น้องปาฏิหาริย์ครั้งที่สองครับผม หันแล้วครับ เจ้า <laughs> สายัน ติดแล้วครับผม บ่ปากจักความพี่น้องบ่ทันได้ขันบ่ทันหยังจักความนะครับนกป่าบินเขาเหยียบเลยครับผมนะครับดิ้นครับก็นกถือพะเนียดอีกบาดนี้พี่น้องเบิ่งดู เอา ค้อนเดียวสองแล้วครับพี่น้องนกเขาจะมาตัวนึงนกเขาใหญ่ตัวนึงแต่บ่ขันครับผม งึดบ่ โอ้ยอาจารย์ตู้รุ่นอยู่ครับบินเข้ามาเบิ่มเบิ่มเข้ามาเหยียบเลยครับผมพี่น้องบ่ได้ลงงาอื่นเลยลงค้อนพะเนียดเลย เป็นยังไงครับพี่น้อง สรุปว่านกหมานคือพะเนียดหมานคือคนหมาน <laughs>
เหยียบซะเนาะเหยียบซะเนาะเหยียบอี้ดีบัดนี้
โอ อาจารย์ตู้งึดครับอาจารย์ตู้งึดแล้ว ตั้งแต่มาฮอดครับ2 ชั่วโมงแล้วพี่น้องบ่มีนก ฝึก2ตัวบ่ขันจักความครับบ่มีตัวใดขันเลยครับผม หันละครับผมบินซื่อๆบินเข้าไปเหยียบซื่อๆนี่ครับ โอ้โผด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  นั่งอยู่จนนกป่าบินเข้าไปเหยียบมันนะ ปวดผู้ ตายตายตาย เอาเดี๋ยวผมไปปลดลงมาให้เบิ่งน้ำกันก่อนพี่น้องปลดแล้วก็ใส่ขึ้นมองเก้าอีกละคำน้ำกันละลายอีกละคือยังไง ปูนนะครับพี่น้อง ปูนนะครับปลายมือผมพูดเลยครับเพราะว่าได้หน่อยผมครับผม เดี๋ยวผมสิแปลวลงมา เดี๋ยวผมเสียวยางมาพี่แหละครับพี่น้องผมไปตั้งกล้องไว้สิละ ลงมาแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับนกเฉลย โอ้ ปาฏิหาริย์ของแท้ครับพี่น้อง บ่ขันจักควมเลย บ่ปากบ่ขันเลยครับผมบ่แอะบ่ไอเลยครับผมแต่ว่านกป่าบินเขาเหยียบเลย อาจารย์ตู้เป็นพยานให้ได้อยู่ครับ <laughs> ว่ามาทำกันสองคนสั่นเพิ่นเป็นคนเห็นครับผมเพิ่นบอกโอ้เหยียบเหยียบเหยียบว่าสั่นผมบ่ให้ได้เบิ่งหรอกครับขึ้นเหยียบเลย เดี๋ยวผมปลดไม้เบิ่งก่อนพี่น้อง โธ่ ออกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ ฟุกอีหลีครับผม น่าจะเป็นนกผูอยู่ที่บอกเฮ้ยจังได จะเบิ่งก้นก่อน ใช่ล่ะ หากระบอกข้อป่านนี้พี่น้องโอ้แข็งเป๊กเลยพี่น้องทียิบเลยครับผม น่าจะเป็นตัวผู้อยู่ครับผมนิ้วใหญ่ขาใหญ่ งามครับงามนกตัวนี้งามครับสนับปีกปุ่นนะ พี่น้อง แน่นเลยครับผมแน่นเปี้ยเลยสนับปีก มาแบบฟุกๆครับผม เฉลยแต้มที่2ของเจ้าสายันครับผม ถือเป็นแต้มที่3กับขั้นสีนับนกเขาชาวาเนาะครับเนาะ ค้อนเดียวครับผมบ่ขันเลยนกเขาชาวาก็เข้าไปเหยียบหลังจากนั้นก็นกเขาใหญ่เข้าไปเหยียบครับผมนี่ครับ เจ้า สายันครับผม <laughs> นกต่อสายใบครับผมพี่น้องเคยมีบ่ครับนกต่อสายใบครับผม เพิ่นมีแต่นกต่อดินสายโผนสายโผนคู่โผนยังผมสายใบครับ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเต็มๆพี่น้องบ่ขันจักแอะเลยครับ แต่ว่าได้เฉลย โอ้ยเงือดไหล เอาเดี๋ยวทา อาจารย์ตู้เพิ่นมา สรุปคลิปก่อนครับผมพี่น้อง ครับผม มาแล้วครับอาจารย์ตู้ก็ได้ นกต่อสายพลังจิตว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> บ่ปากจักความครับได้เฉลยพี่น้องเอ้ยเงือดหัวสิแตกผมก็ได้ เขาก็เห็นนี่แหละสายใบครับผมบ่เป็นสายโผนคู่บนหยังคือเพิ่นดอกสายใบอันนี้ เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมกับอาจารย์ตู้ก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม ก็เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะสิพยายามหาผลงานฝากพี่ต่อน้องเข้าไปนำกันจังซี่แหละครับแบบนี้แหละครับเรื่อยๆสิมาเที่ยวมาหาอาจารย์ตู้อยู่ ก็ ตัวนี้ก็ได้แบบฟุกๆครับผมก็สิเข้าไปเก็บก่อนแล้วนี่ <laughs> ลองเบิ่งว่าได้แบบฟุกๆมันสิเป็นจังไดครับพี่น้องเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ